หลังจากนั้นค่ะ พี่ตาลจะจับผมช่อด้านข้างมา1ช่อนะคะ หลังจากนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนค่ะ วันนี้พี่ตาลจะสอนแบบช้าๆเลยนะคะ น้องๆหลายๆท่านบอกว่าพี่ตาลคะเร็วมากเลย หนูทำไม่ทันนะคะ ถักเปีย3ธรรมดาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ตาลจะเก็บด้านข้างเข้ามารวมด้วยในช่อเดียวกัน และพี่ตาลจะเก็บแค่ฝั่งเดียวค่ะ เราจะค่อยๆถักพร้อมกันไปทีละช่อเลยนะคะ ถักแบบเปีย3ธรรมดาและจับด้านข้างเข้ามารวมด้วยค่ะ พี่ตาลจะจับผมไปนะคะ จนถึง